ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่องชิบะพาไปทำอะไรดีนะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ที่ชื่อว่า เอ้ยที่ map เรากลายเป็นผึ้งนะครับทุกคน เราจะจำลองการเป็นผึ้งเอ้ยการเป็นผึ้งกัน และมาสร้างอาณาจักรผึ้งเราให้ไปถึง stage ที่สองได้ ตอนนี้เราก็กำลังผลิตน้ำผึ้งอยู่กำลังผลิตน้ำผึ้งเพื่อที่จะเอาไปสร้างอาณาจักรครับทุกคน ไปสร้างอาณาจักรกันไหนเปิดหน่อยสิ นี่ดอกไม้ ดอกไม้ เราต้องใช้ดอกไม้เก็บเกสรก่อนนะ เอ้ย ขายอะไรอะ่ะทำไมแพงจังเลย เฮ้ย ตังค์ไม่พอ ต้องไปดูดน้ำเกสรก่อนแล้วเอาไปที่รัง เพื่อที่จะได้น้ำผึ้งมาเยอะๆ เพราะฉันน่ะชอบกินน้ำผึ้งมากเลยนะ ไป มีของอะไรให้ซื้ออีกไหมนะ อ๋อ นี่ไง ซื้อของตรงนี้นี่เอง ไม่ใช่ซื้อของสิ สร้างอาณาจักรตรงนี้นี่เอง นี่ไงมีขายอันที่สองด้วย เราขอตัดไปตอนที่อาณาจักรเราใหญ่ก่อนนะทุกคน ไปกันเลย ตอนนี้อาณาจักรเราก็เริ่มใหญ่แล้วมีผึ้งเต็มนะครับทุกคน ใหญ่ขนาดไหนดูสิ ผึ้งเรามีเต็มอาณาจักรเราเลย อาณาจักรเราถึงตอนนี้ถึงครึ่งนะครับทุกคน เราจะไปสร้างอาณาจักรเรื่อยๆ เพื่อที่จะไปถึง stage ที่สองได้ มาดูกันว่าจะถึง stage ที่สองได้หรือเปล่านะ ตอนนี้มาอัปเกรดอาณาจักรต่อกันเลยครับทุกคน ไป ถ้ามีเสียงดังรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ พอดีเมื่อกี้อะน้องเข้ามากวน เฮ้ย ได้ไข่อะไรอ่ะ เฮ้ย ได้ผึ้ง ผึ้งสีแดง เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ฉันนึกว่าจะมีแต่ผึ้งสีเหลือง สีแดงเลยนะดูสิ ปลดล็อกได้แต่ดอกไม้ ดอกไม้ แล้วก็ดอกไม้ครับทุกคน เอามาเลยนะ เอามาดูดเกสรน้ำหวาน นั่นไง เบคอนสาวมาทำอะไรบ้านเราก็ไม่รู้ว่าทุกคน เราเรียกเขาแล้วว่าเบคอนสาวเพราะเขาเป็นเบคอนแล้วเขาก็เป็นผู้หญิงไปกันเดินชวนเขาไปเลย เฮ้ยแล้วเขาเป็น the king เมื่อกี้เห็นไหมมันมีรูปมงกุฎอยู่บนหัวเขาอ่ะ ใช่นั่นน่ะ ทุกคน the king แปลว่ามันเอ้ย the queen จริงเป็นผู้หญิง เออ the queen ครับทุกคน แล้วก็รีบสร้างอาณาจักรกันต่อเลยเนาะ มาดูกันว่า EP นี้จะไปถึงได้หรือเปล่านะหรือว่าจะต้องไป EP หน้า ทุกคนครับ ถ้าเสียงเบาก็แบบขออภัยครับทุกคนพอดีว่า นั่งอยู่ในห้องอับๆค่ะทุกคน นั่งอยู่ห้องอับๆตอนนี้คืออับมาก แล้วก็ไม่กล้าพูดเสียงดัง เพราะว่าเดี๋ยวกลัวคนในบ้านบอกว่าเราปัญญาอ่อนนะทุกคนเหมือนคนบ้าเนาะโอเคครับทุกคนได้ผึ้งอีกแล้วครับทุกคน อัปเกรดได้ดอกไม้ตลอดเลยทุกคน ถ้าแบบเสียงมันเบามากเราพยายามพูดดังแล้วครับทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวมันจะดังเกินไปเดี๋ยวคนในบ้านตกใจทุกคน เราเป็นคนที่ชอบพูดดังมากทุกคน พูดดังจนคนในบ้านตกใจตลอดทุกคน ตอนนี้ก็สร้างอาณาจักรก่อนเนาะทุกคน สร้างไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มันเป็นแนว simulator เนาะ เฮ้ยเจอไข่อีกแล้วได้อะไรอะ อุ้ยได้ซากุระเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ซากุระ ได้เกสรมาครับทุกคน ว้าว แล้วก็ต้อง มันเป็นแบบ simulator เนาะ อาจจะน่าเบื่อหน่อย แต่ว่าก็ต้องสร้างอาณาจักรไปเรื่อยๆทุกคน เพราะมันคือ map ผึ้งนั่นเอง มันจะน่าเบื่อมากครับทุกคน ตอนนี้ คือตอนถ่ายอ่ะโคตรน่าเบื่อเลย แต่ตอนนี้ตอนพากย์ไง อ้าวน้ำผึ้งไม่พอต้องไปผลิตน้ำผึ้งก่อนที่รังของเรา ไปผลิตน้ำผึ้งกันเถอะ เราอยากให้พูดมันเสียงดังๆบ้าง มันพูดเบามากเลย ฮัลโหล โอเค ดังละ ลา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 ไปเอาน้ำผึ้งไปเอาน้ำผึ้งกันเลย ทุกคนจะเห็นเราอยู่ในร่างลักบี้ครับทุกคน เพราะว่าเราเป็นลักบี้นั่นเอง แต่ถ้าทุกคนเห็นปกเราแบบไม่มีรูปลักบี้อ่ะ ก็แบบอันนั้นหน่อยครับทุกคน เพราะว่ามันวาดยากมาก เฮ้ย ตอนนี้มีแค่พวกเราสองคนใน map ครับทุกคนก็คือหญิงสาวเบคอนกับตัวเราเอง ได้ผึ้งสีแดงอีกแล้ว แล้วก็เป็นระดับมหากาพย์ครับทุกคน ว้าว ตอนนี้เบคอนสาวเป็นอันดับหนึ่งเป็น queen นะครับทุกคน ตอนนี้อาจจะน่าเบื่อหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราจะเร่ง speed กัน เดี๋ยวขอปรับแป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวขอเร่ง speed แป๊บหนึ่ง เร่งก่อน เร่งไงอะเร่งไงอะโอเค เดี๋ยวเร่งให้ครับ รอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้อาณาจักรเราใหญ่มาก แล้วก็มีแค่สองคนด้วยทุกคน แล้วเขาสร้างเป็นทำไมเป็นแนวนั้นนะเขาสร้างเป็นแนวนี้สิทำไมเขาสร้างอย่างนั้นนะโอเค เฮ้ยทุกคน คนเริ่มเข้ามาเยอะมากครับทุกคน ตอนนี้จะเต็ม map แล้ว เฮ้ย ไม่พออ่ะ ต้องดูดน้ำผึ้งก่อนไปไม่ใช่ดูดน้ำผึ้งดิ ดูดเกสร ทำไมถึงเรียกว่าน้ำผึ้งหรอ เพราะว่าน้ำผึ้งอ่ะ มันทำมาจากผึ้งนั่นเอง แล้วมันเป็นน้ำเกสรที่ผึ้งไปเอามา มันเรียกว่าน้ำผึ้งใช่ไหม มันตามที่เราเข้าใจใช่ไหม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตาม TikTok เราด้วยนะว่าชื่อช่องว่ามันคือกิ้งก่าไม่ใช่กบครับทุกคน ชื่อช่องอาจจะแปลกนิดหน่อย แต่ว่าเราคนติด RoV ถ้าทุกคนอยากเห็นเราลงคลิป RoV บ้าง เดี๋ยวเราจะไปลงให้ทุกคนดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับทุกคน แต่ยังไม่จบคลิปนะ ยังไม่จบคลิป ทุกคนยังไม่จบคลิปเตื้อ เอ้ยไม่พูดภาษาเหนือทำไมวะ เอ้ยไม่จบคลิปแล้วทุกคน ตอนนี้ภารกิจของเราก็คือเอาไข่ยักษ์นั้นมาให้ได้ เพื่อที่เราจะได้เป็น เรียกว่าอะไรนะ คิงผึ้ง คิงบี พระราชาผึ้งนะทุกคน หรือว่าผึ้งพระราชาวะ Bee King อ๋อ พระราชาผึ้ง King นั้นมันแปลว่าโอเค ทุกคนถือว่าช่างมัน อาจจะได้เป็นพระราชาผึ้งกันนะทุกคน ตอนนี้คือแบบมันยาวนานมาก พากย์จนเหนื่อยแล้วครับ ก็เหมือนเดิมนะทุกคนเหมือนคลิปที่แล้วเลยก็คือ เราไม่ได้อัดแล้วพูด แต่เราพากย์เอาครับทุกคน มันเลยอาจจะไม่ตรงในคลิปก็ได้ทุกคน เห็นในคลิปแบบหลุดๆน้ำหวานแต่เราพูดอย่างเงี้ย คือมันไม่ใช่เหมือนกันเนาะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปพวกนี้อ่ะอยากให้ลง เอ้ยเราขอแจ้งนะทุกคนแจ้งการลงคลิปของเรานะ คลิปของเราจะลงวันที่เอ๊ะจะลงวันอังคารพฤหัส เสาร์ลง3วันค่ะทุกคน แต่ที่เห็นวันนี้เราลงทุกวันเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าจะลงวันไหนเราลงทุกวันก่อนเนาะเราแจ้งแล้วว่าเราจะลงอังคารพฤหัส เสาร์โอเคนะทุกคน ส่วนวันจันทร์พุธอาทิตย์จะเป็นวันตัดคลิปของเราทุกคน แล้วก็เป็นวันพักผ่อนนั่นเองเนาะทุกคนแล้วก็ต้องเข้าใจหน่อยเนาะว่า เป็นเด็ก <laughs> เป็นเด็กกันทุกคน ช่วงนี้ปิดเทอมอาจจะลงคลิปบ่อยหน่อยนะทุกคนอาจจะไม่ได้แจ้งตามกำหนด อาจจะเลิกมาไปนิดนึง ถ้าทุกคนเห็นอยากเห็นเราไลฟ์สดใน TikTok ก็อย่าลืมไปกดติดตามให้ถึง1,000คนด้วยนะทุกคน อยากไลฟ์สดกับคนดูแล้ว แล้วขอแจ้งเลยว่า ถ้าผู้ติดตามเราถึง100คน จะสร้าง intro ด้วยตัวเองทุกคน ทุกคนเตรียมดู intro เราได้เลยนะผู้ติดตามถึง100คนแล้วนะครับ แต่ละช่องเราไม่ใช่มีแต่cast เกมเดียวนะ เราจะไปนี่ด้วย ไปรีวิวขนม รีวิวของเล่น แล้วก็เล่นเล่นบอร์ดเกมกับเพื่อนๆนะทุกคน เราขอเร่ง speed ก่อนนะ เร่ง speed เลย มันอาจจะกระตุกกระตุกนิดหน่อยครับทุกคน แต่ว่าก็แบบก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเครื่องเรามันกากครับทุกคน มันอาจจะกระตุกกระตุกหน่อยเนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้อาณาจักรเราก็จะใกล้ถึงแล้วทุกคน ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงจุดเส้นชัยเราแล้วทุกคน ตอนนี้เรายังไม่มีอะไรพูดแล้วขอหยุดพูดก่อนนะทุกคน โอเคนะ เราหยุดพูดแล้วนะทุกคน มันจะเงียบๆไปเลยนะ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงไข่ยักษ์แล้วทุกคนมาดูกันจะได้ถึงไข่ยักษ์หรือเปล่า โอเคนะทุกคน ตัดภาพไปตอนนั้นเลย โอเค ตอนนี้เลิก slow แล้วเอ้ยตอนนี้ slow แล้วทุกคน นี่ใกล้ใกล้ถึงไข่ยักษ์แล้ว ไข่ยักษ์คืออะไรอ่ะจะให้เราทำอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน มาดูกันว่ามันจะให้เราซื้ออะไร ตอนนี้เราถึงไข่ยักษ์ซื้อเพื่อปิดประเดิมพิธี อะไรได้เลยเอ่ยได้ประตูมิติ ลองเข้าไปสิ นี่ไง ไปโลกที่สองอะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกคน อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ บ๊ายบาย